สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะไม่สวยนะคะแต่ไม่ว่าค่ะ
เมื่อรู้แล้วเธอจะเลิกอยู่บ่
บอ ฉันเลิกบ่ได้ ก็คน มันหักหมดใจ ไปแล้ว อ้าวเธอจะไปไหนอ้าวไปแล้ว
ก็ฉันรักเขาอ่ะ
ฉันบอกให้รัก แต่ฉันที่รัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
อันนิดหน่อยค่ะพี่น้อง
เสื้อเก็บขาดพี่น้องเลยนี่ด้วยเลยครับ
อันนิดหน่อยค่ะ อ่ะเป็นน้ำจิ้มนะคะ
อันน้ำจิ้ม อันน้ำจิ้มจิ้มเจ้าค่ะ
มื้อนี้เขาสิมา
น้ำจิ้มไปก่อนค่ะ
ล้างกระจกพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
ล้างกระจกพี่น้องมื้อนี้
บ่ว่างค่ะมึงเฮ็ดความสะอาดอยู่บ้านแล้วมาก็พ่อนางเฮ็ดอีกค่ะ
นางบ่มีเวลาลีพี่พี่น้องเมื่อวานก็ไปขุดก่อยเบิดมือมาแล้วก็แล่นไปงาน
เออ
เจ๊
ซอยงานลุงจนว่ามืด
เจ๊เจี๊ยบตัวเจ้าว่าสิไปขุด
ก็สร้างแล้วเพิ่นก็มามาซอยเพิ่นก็มาสั่งคะแนนทดแทนเจ้าค่ะ มาซอยถูบ้านเจ้าค่ะ
เจ้าคือเฮ็ดแล้วนั่นเจ๊เจี๊ยบฮะ
โอ้ย
เธออย่าว่าแบบนี้เออ
พร้อมกันกันนั่นแหละทั้งสองคนนั่น
ฉันฉันเราบ่อยากว่าเนาะ
เออ
แต่อันที่จริงนั่นบ่าวมิงเป็นคนเริ่มแรกพี่น้องคนออกความคิดความเห็นก็คือบ่าวมิงชวนหมู่อืม
เพราะอย่างหลายคน เอฟ ซี ก็ว่าเออถ้าไปขุดก่อยคือบ่เห็นไปจักเทื่อเนาะมาหาตัว เอฟซี
เออ
เพราะว่าไล่สอกไล่สดเรียกมันบ่เห็นบัดสุดท้ายไปเห็นแต่เจพอล่าไปกับอัน กระเป๋าเจกระเป๋าเอื้ออันผู้นัดเพราะว่าบ่เห็นเพิ่นว่า
อืม
เออนางเจี๊ยบก็บ่แม่นดอกพี่น้อง
มาถาสองมือค่ะ
นางมานอนถ่าช่องมือ
บ่าวมิงบ่มาค่ะพี่น้องเบิ้ง
บ่าวมีเงินไปฮอดท่าแข้กพุ่น
โอ
เออ
เออผู้ไปหาเสิร์ชโควิดเพิ่นบ่ได้ฉีดวัคซีนกะ
เออไปจีบวัคซีนก็ไป
ยังมากลัวยังมากลัวกับหมู่
ไปไหมเออไปไหมไปไหม
กำลังสิไป
ยังมากลัวหมู่อยู่
เนาะ
เออ
เนาะ
บอกว่าอย่าเพิ่มมาเด้อเธอไปกลัวหมู่
นั่น
ไปกลัวอันผู้ผ่านอัน
เฮ้
ผ่านผ่านแขวงที่เขาล็อกดาวน์
ถ้าแขกแห้งก็หลาย
บ่มีบ่มีบ่มี
อย่ามาว่าบ่มีนะ
มีคนเดียวบ่เห็น
เขาจนสิลอกนั่น
ก็สร้างดอกคันสิตายกะเฮาก็เฒ่าแล้วสมควรตายแล้วแหละพี่น้อง
ตายฉันก็บ่อยากตาย
บ่ยัง <laughs> เขาอยากตายยันโควิดนะคะ
บ่ว่าร้ายใหญ่ห้างค่ะได้บัญชีบ่แล้วค่ะพี่น้องมาลุยกัน
สุดท้ายกะบ่มีก็บ่มีคำแก้ตัวค่ะ
อืม
เฮ็ดงงอยู่
ผมมีโอกาสได้แก้พี่น้องเลย
ผ่าเช็ดกระจกที่ได้นี่อ่ะ
นี่พี่น้อง แพร แพรใส่กระจก
เอ้บ่
ฉันสิเป็นคนสิ
อ่ะอันเอาดิว่าของดีเทสมาอาทิตย์
บ้านเนี่ยก็ทำความสะอาดด้วยกันเพราะอย่างคะอ้าวมาก็มาอยู่น้ำกันนี่แหละค่ะ
เช็ดกระจก มันเป็นสำนักงาน
เจ๊
ถือว่าเป็นสำนักงานค่ะ
ฉีดไปไหม ฉีดนี่นี่นี่ฉีดทั้งนี้ฉีดฉีดฉีดก็ดีเจ๊
หน้าฉันเรียบเลยเธอ
มือเศร้านี่นะก็เอาน้ำสีดแล้ว ยังบ่ยอมเมื่ออยู่ เพราะอย่างมันฮ้อนแดดจะเขาแดดมันฮ้อนเลย จักหน่อยสิลงภาพลงไปหาปลาคอนก่อนบ๊ายบายเด้อ
อ่าแล้วแล้วเลยนะว่าสิพาไปหาปลาข่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งนางอำมาลาเด้อจ้ะ
นางว่าปากเธอสิเหม็นอ่ะดู
อืม
โอ้ย
เฮ้ยปากว่าเหม็นบ่
ฉันแต่ง ไปปากบะเมงกูฉันแต่ง
โอ้ย
มาหามบ่มิงเหม็งมาจาก
ปากเธอ
เฮ้ย
ยันแม่นอยู่ฉีดจะเลอะเธอ
ผมมีโป๊บไปขนาดนี้อ่ะสีสีสีเจ้มาเอานี่ก่อน
เนาะ ต้องล่าง
อ๋อนี่เลย
เอาอย่างนี้เป็นห้อยนะนี่อันนี้
อ่ะก็นอนมันเป็นห้อยแล้วมันจะให้ฉีดให้ทำความสะอาดนั่น
อืม
มาค่ะพี่น้องมาทำความสะอาดไปน้ำกันเด้อค่ะ
เช็ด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 
โอ้ยปีนค่ะนางอำมาลาปีนค่ะเออฉีดแล้วเช็ดบะหมี่เช็ดจ้ะทั้งนั้น
ปีน
เทิงบ่ล่ะ
ทั้งทั้งเทิงมันค่อยอันนั้นเฮ้ยมันสูงกะเขาก็เอาข้างล่างมันก็ทำมีกระไดอยู่
เอออันไหนมันที่ล่ะ
เดี๋ยวก็ตีก็เช็ดข้างล่างมันแล้วก็ตีเนี่ยมันจะเป็นอย่างบะหมี่
มันจะเป็นยังมันบ่ถึง
เทิงก็ยังเทิง
ใช่เอ๋มันก็มันต่ำเนาะ
เด้ โอ้ยมันก็ประตูบ้านเดียวกันเลยบะหมี่เฮ้ย
ก็บ่แปลกนะเจ้าค่ะ มาช่วยทำความสะอาดเพราะก็ทุกคนก็มาอยู่ศูนย์รวมอยู่ตรงนี้เจ้าค่ะ บรรดายูทูบเบอร์นะเจ้าค่ะ
ไม่ได้แปลกนะคะ
กา แมนกะเฮ็ดไปเพื่อลูกเพื่อหลานแล้วก็เพื่อนหลายๆคนเนาะที่จะมีโอกาสมาเยี่ยมมายามนางก็พอได้พักได้เซานะพี่น้อง หรือว่าอยากอยู่เถียงไร่เถียงนานางก็ยังสิปลูกอยู่เจ้าค่ะนางอาจสิปลูกตูบน้อยอยู่กลางหนองน้ำเนาะพี่น้องมาชมบรรยากาศ
โอ้
คือคล้ายๆน้องบ่มิงอ่ะนางสิเฮ็ดจั่งใดมิง
ให้เลย
นี่นางมีโครงการคือกัน
เนาะ
แต่นางสิบ่ใส่สังกะสีใส่หญ้ามันสิเย็น
โอ
แม่
้
กว่า
แม่เธอหญ้าละเย็นกว่ากูได้มาเลยใครมาจ๊ะ
อย่างเขาเฮ็ดอยู่ในน้องมาเสียนั่นพี่น้องเพราะว่าเขาบ่ได้อันอยู่ในบ้านมันก็สิเย็นกว่ากัน
เย็นกว่า
อยู่ในไร่ในนาเรากินข้าวกินน้ำ
สบายดี
อิหยังยาย
ฮ้อนเด้
ฮ้อนอ้าวฮ้อนอ้าว
ถามแล้วบอกก่อนสิขึ้นมานี่
บ่ได้ถามได้ขึ้นมาโลดแล้วเนาะฮ้อนเฮ็ดอะไร
มียายเพิ่นมาหาพี่น้องจักเพิ่นมาหยังบ่
มาอย่างยายอันอย่างมาอย่างไปจะใส่มาจังใด
มาหยังยายหยังเจ้าขามาขายหยังก้า
บ่ได้ขายหยัง
แต่ต้องมาเล่นนี่
มาเว้านำเจ้า
มาเว้าหยังน้อบัดนี้
อืมนั่งนั่งนั่ง
นางเพิ่นไปเฮ็ดผิดหยังเด้บัดนี้พี่น้อง
นั่งดิ นั่งนั่งคันตะหมอบเจ๊
มึงไปตามลูกชายค่ะบะ
เออ
มาใช้เพิ่นเจ้าเด่นข่อยมันทุกข์มันยากน้ำในไผคืนก็บ่มีไผก็บ่มีใดก็บ่มี
ลูกเต้าก็หลายคนน่ะ ลูกชายแตกบึ้มๆลูกไผ่ก็มี
มีแต่ลูกไผ่ลูกเขาก็อยู่เฮือนเขามาเจ้าเห็นอยู่บ่เฮือนฉันน่ะไปเบิ่งแหน่พอคุณผ้าใช้นั่นถอดเฮ็ดได้ได้ก็ใช้ของเขาบัดนี้เขาปล่อย
เออ
อืม ไผก็บ่มีตื่นค่ำมาก็งม
กำลังเบิ่งบัวกันอยู่พี่น้อง
ผัวก็บ่มีเดี๋ยวเราใช้สบายนี่นะ
เจ้าค่ะ เจ้าอ้าว <laughs> จะบังเอิญเรื่องบังเอิญแต่พี่น้องเจ้าค่ะกำลังทำความสะอาดบ้านเจ้าค่ะยายเพิ่นว่าเพิ่นก็มาหานางเพิ่นว่า ก็เว้าเรื่อง เรื่องปัจจุบันของเพิ่นนะเบื้องเรื่องของในครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะ
น้ำในไฟพื้นก็บ่มีผัวกูสิเฮ็ดสิสร้างก็บ่มี
นางก็บ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นสิมาหยังพี่น้อง
อืม
แบบไปตักของเขา เขากันด่า
คือว่าถ้าไปใส่น้ำเขาเปลืองน้ำเปลืองไฟเขา
เออแม่น
บ่มีอิหยังเป็นของเจ้าของตัวเองสิว่าแล้วก็
บ่มี
เจอในบ้านแล้ว
แม่น บ้านเดียวกันละกับเรานี่ล่ะ
บ้านน่ะเด้ ทางบ้านอาจารย์นี่เด้
ไปตามบุกนะ
ในหัวบ้านในห้างบ้านนี่นะ
อืมทางบ้านนี่ล่ะ
ข้างโรงงานน่ะ
อ๋อไป
เฮานี่มันทุกข์กว่าหมู่ ทุกข์แฮง แต่ข้าวบ่เท่ารวยยังบ่มี
โอ้ย
มีแต่ทุกข์ทุกข์ เป็นผัวตายก็ยังบ่มี
ก็จักสิว่าจั่งใดนั่นน่ะเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ
ช่วยกันคิดนะคะ
นี่ได้พอเพิ่งเขาอีกนี่แล้วให้นกก็นกให้ไหวก็ไหวนี่แหละ
สินางเฮ็ดแนวใดล่ะเอ้า
เออ ว่ามาเบิ้ง
บ่จะคือว่านางรวยนี่เนาะ
โอ้แก่แน่
อยากให้นายเองก็ได้จะว่ามาหานาง
เอออย่างไรนั่งนั้น
สิว่าแล้วก็จะสื่อสารบ่หลายๆอย่างเนาะ
อืม ว่าอะไรอะ
ก็ได้แก้หมองไฟหมองพื้นหรือหมองห้องน้ำห้องในอย่างแล้ว เอาน่ะมันทุกข์ เราก็เห็นอยู่เนี่ยเราก็ได้
ไป
เห็นเคยไปเฮือนเพิ่นอยู่
อืม ทุกข์ยาก
ไฟน่ะใส่น้ำขาวบ่หรือว่าอะไรเดี๋ยวนี้นะ
โดย
แต่อยากได้หมอไหมบ่
ได้หมอไหม
เฉพาะหมอมันนะบ่
ทั้งเอาเข้าเฮือนพร้อมเลยเนาะ
เอาใส่ไพ่น้ำเขา
ใช้ไฟน้ำเขาตักน้ำน้ำเขา
เขา เขาเฮือนก็ลายเงินอยู่ได้เนาะเฮ้ยเนาะก็จะเอาเขามันดึงเขาเฮือนก็บ่ได้แม่นนั้นนะ
เออ หลายจ้ะ
คันว่าซื้อหมอมาใส่ก็ยังเพราะว่าได้เนาะเฮ้ยเนาะบ่ได้ซื้อหมอแยกออกมานั่นนี่เด้ มันก็ยังคล้ายกว่าเราไปดึงเขาโลดเนาะถ้าดึงเขาโลดมันก็แพง
เฮามาเฮ็ดบ่เป็น อิงตามแต่เอื้อยน้อง ที่คือเทศเฮา เฮาน่ะมันบ่มีผู้ชาย
ลูกลูกเต้าก็บ่มีบ่ลูกชายก็บ่มีลูกสาวก็บ่มีบ่
ลูกสาวก็อยู่ผู้ปากคลองผู้
ลูกชายเลยจ้ะ
ลูกชายก็อยู่บ้านพะยอง มีไผทาง
แต่อยู่ผู้เดียวบ่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้อยู่ผู้เดียวแหละ กับหลานไผ ถามเพิ่นนี่ก็ฮู้นะ แต่ว่าเขาไปคุด
อยู่กับร้านไพ่บ่ทุกมื้อนี่
ร้านไผ่อันไปหัวไปอันคุดห้องน้ำให้เราเนี่ยเด้
ว่าจังไดล่ะมาฮะเอ้ย
เอาอย่างที่น้ำ น้ำมันเย็น
อืมมาแต่บรรณโมงไปไม่เห็นเขา
ย่างไปบ่
ไปก็นี่แหละ ร้านไผ่
ไปมาส่ง
ร้านไผ่
ไปใส่ด้วย
เยอะหาแหละ
เก้านาทีนะ ที่นี่กัน สี่ได้เลยนะ
สิว่าแล้วก็นางก็สรุปบ่ถูกพี่น้อง
ไปโปรด
พี่น้องนางก็สรุปบ่ถูก
นางจะสอนอะไร
ซื้อเพิ่นก็ซื้อปลาปอกอยู่ในคนในบ้านแหละพี่น้อง
เออ
แต่ส่วนมากนางก็บ่ได้ไป คุกคีหรือไปหาเพิ่นดูเพราะปานใดแต่รู้อยู่ว่าเพิ่นอยู่หม้องใดใจใดนะพี่น้องส่วนมากก็นางก็จะบ่ได้ค่อยไปรีวิวบ้านนั้นบ้านนี้ว่าการเป็นอยู่ของเขาเจ้าเป็นแนวใดนะสรุปแล้วก็คือว่าส่วนมากก็ที่นางเฮ็ดที่นางไปรีวิวก็ที่นางไปทำบุญส่วนมากก็นางก็จะเฮ็ดเกี่ยวกับพวกอันสังคมหั้นนะพี่น้อง เฮ็ดเกี่ยวกับสังคมอย่างเช่น เฮ็ดวัดเฮ็ดวาเฮ็ดโรงเรียนน่ะเฮ็ดเพื่อเกี่ยวกับสังคมเฮ็ดส่วนรวมนะพี่น้อง
ส่วนรวมเนาะแต่ว่าส่วนโตแบบนี้เราก็บ่ค่อยได้อันนั้น
แม่นนางก็ส่วนมากนางก็สิบ่ค่อยไปรีวิวเป็นเป็นจุดเป็นจุดส่วนละบุคคลหรือว่าเป็นส่วนละครอบครัวจั่งซี้นะนางนางจะบ่บ่ค่อยมาทางนี้เนาะพี่น้องก็ส่วนมากนางก็จะเฮ็ดไปทางสังคมมากกว่าเฮ็ดทางส่วนรวมมากกว่าที่นางเฮ็ดเนาะพี่น้องหลายๆคนก็ที่เคยติดตามนางมาก็ส่วนมากนางก็จะไปทางนั้นมากกว่าเนาะ
บ่แม่นทางเราเนาะ
สรุปแล้วล่ะก็คือว่าเนาะสรุปแล้วล่ะก็คือยายเพิ่นมาขอความช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือค่ะ
ว่าเพิ่นก็
เพิ่นอยาก
ขาดแคลนหลายอย่างนะพี่น้องก็อึ้งมาสักพักหนึ่งแล้วนางจึงจะ เว้าออกมาโดยบทสรุปนะพี่น้องคือว่าเพิ่นมาขอความช่วยเหลืออย่างเช่นน้ำไฟเพิ่นก็บ่มีแล้วก็ผัวเพิ่นก็บ่มีนางรู้ดีว่าผัวเพิ่นก็เพิ่นก็เสียไปหลายปีแล้วเนาะ
อืม
เสียไปหลายปีแล้วเพิ่นก็อยู่กับลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้ลูกสาวเพิ่นก็อยู่กรุงเทพต่างคนต่างออกครอบครัวเบิดแล้วพี่น้อง ส่วนมากก็ หาหาเช้ากินมื้อหามื้อกินค่ำประมาณนี้แหละพี่น้อง
จุดหนักก็คืออยากได้ไฟแม่นบ่
โดย
สรุปแล้วเพิ่นก็ มาหานางขอความช่วยเหลือ <laughs> ซึ่ง นางก็ยังบ่ได้ตกลงยังบ่ได้ว่าแนวใดเนาะพี่น้อง
ก็ปรึกษากันก่อนเนาะ
โดย เราก็สิอ่า
ต้องปรึกษากันก่อนว่าสิเอาจั่งใดเคสนี้นะพี่น้องเอ้ย
แม่น
มีเคส <laughs> มีเคสที่แบบอธิบายยากเด้อพี่น้องเคสนี้ เพราะว่านางก็ส่วนมากที่เฮ็ดมาก็บ่ได้เฮ็ดเคสเกี่ยวกับอัน ส่วนละบุคคลมาหรือว่าส่วนละครอบครัวมาแต่ละครอบครัวนะส่วนมากนางก็
แม่น เป็นส่วนรวม
คืออย่างที่เห็นแหละ ส่วนมากนางจะเฮ็ดเกี่ยวกับสังคม
แม่น
ส่วนรวมมากกว่า โดยสันละกสันนี่นะพี่น้องเสียมลาพาจากแล้วนะเจ้าค่ะ
จ้า
โดยเจ้าค่ะเดี๋ยวก็สิปรึกษาในกลุ่มหมู
คลิปนี้ก็ กลุ่ม่
อัน YouTube YouTube นำกันนี่แหละพี่น้องว่าสิ
ซูเปอร์น้ำกันจ้า สิซอยกันมันอะไรเฮ็ดอะไรกัน
ว่าสิได้ส่ำใดจังใดก็ว่าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะเจ้าค่ะ สบายด
สวัสดีจ้า
ี โดยขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อทุกคนที่อยู่เบื้องหลังเจ้าค่ะ